มีแต่นักท่องเที่ยวเนาะ ป๊าด พี่น้อง นี่ก็ยังบ่ได้ไปไสเนาะ เต็มเลยนะ นี่ สบายดีและสวัสดีครับ FC บ่าวปีเตอร์ทุกๆ ท่านนะครับผม บ่าวปีเตอร์ก็เดินฟุตบาทเนาะ อยู่หน้าวัดโพธิ์นะครับผม บ่าวปีเตอร์จะเดินไปท่าเรือท่าช้าง เอ้ย ท่าเรือท่าเตียนนะครับเนาะ <laughs> รับชมเลยครับ ไปรับชมเลยครับผม ตอนนี้ก็บ่าวปีเตอร์จะเดินไปนะครับเนาะ เดินไปวัดท่าเตียนนะครับผม อ๋อ คนเยอะนะพี่น้องเอ๋ย คนหลายนะครับเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้อง
สาวงาม
เออ ขายอยู่บ่ อ๋อ พี่น้อง เอาขึ้นจักหน่อย ก็มีแต่นักท่องเที่ยวเนาะ มาเที่ยวมาชมในนี้นะครับผม ว้าว ก็เดินซื้อของนะครับผม ย่างไวนะครับเนาะ นักท่องเที่ยวมากดเงินนะพี่น้องเนาะ โอ้ นะ นักท่องเที่ยวครับ รถสามล้อพี่น้อง นี่ อันนี้บ่าวปีเตอร์จะไปท่าเตียนเนาะ คนลงเม็ดเหรอ บ่
203.
เฮ้ย ย่างไวเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับผม โอ้ เยอะนะครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ว้าว โอ้ ตอนนี้พี่น้องครับ มีนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ลมแรงมากเลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ท่าเรือท่าเตียนนะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวเนาะ ว้า พี่น้อง นี่ก็ยังไม่ได้ไปไสเนาะ เต็มเลยนะ นี่ โอ้ พี่น้องครับผม มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับเนาะ พี่น้องครับผม นี่พี่น้อง ท่าเรือท่าเตียนเนาะ มากับน้องบ่าวเก่าพี่น้องเอ้ย
หัวอย่างนี้วะ
ฝนตกแต่ว่าไปเบิดแล้วพี่น้องครับ ตอนนี้ก็อยู่ท่าเรือเนาะ ฮะ เรือกำลังจะออกเลยนี่ ไป ขึ้นเรือไหม เอ้า จักโมงอันนี้ ไปพี่น้อง
คือหมุน
ฮะ จะเปิดกุญแจหรือเปล่า
กุญแจอะไร
ไปไปไป เรือออก ยังไม่ออกเลย ไปพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเรือเนาะ คนหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำพี่น้อง ว้าว มีนักท่องเที่ยวพี่น้อง ว้าว
นี่ เห็นบ่
อ๋อ
ถ่ายรูปคลิปสด
อ๋อ คลิปยาวเลยอ่ะ
บ่ได้ถ่าย
ตอนนี้วัดโพธิ์เนาะ ท่าเรือท่าเตียนนะครับ วัดโพธิ์นะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเรือนะครับเนาะ คนเยอะมากๆ เลยครับผม อยู่ในบนเรือนะครับผม โอ้โห พี่น้องครับผม มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ ไป ลุย โอ้ เต็มเลยครับผม <laughs> มายังทางพุ้น โอ้โห <laughs> มาทางพี้เนาะ เจ้าแหละ นี่พี่น้องเต็มเลยนะ
觉得我俩恶心吗？我看他一回头那个表情，想打我们俩。
ตอนนี้ก็บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปอันนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจบคลิปก่อนสิ จบคลิปหน่อย ปิดคลิปหน่อยสิ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปแล้ว
มาฮอดไส ฮอดวัดอรุณแล้วเนาะ
ฮอดวัดอรุณแล้ว
เนาะ ท่าเรือ
เดี๋ยวต่อ EP ไปนะครับผมนะ
สบายดีและสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้า ครับ อรุณครับผม
บ๊ายบาย
地铁的那边。